สายต่อไป เป็นคุณอาผมขออนุญาตเรียกคุณอาแล้วกันคุณอาชัยรัตน์นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณ เอ่ออาจารย์ออฟใช่ไหมครับ
อาจารย์ออสเลย เอ่อคุณออสก็ได้ครับคุณอา
ครับครับ ติดตามฟังเสมอนิยมยกย่องในความรู้และพระเครื่อง
โอ้ผมก็
ขอแทรกนิดนึงฮะ
ครับ
อยากจะโทรมาคุยเรียนถามเรื่องพระเครื่องสี่องค์คือหนึ่งพระร่วงรางปืน
ฮะ
ลายผ้าและสองกำแพงกระเจง
สองอะไรนะฮะ
องค์ที่สามกำแพงกระเจงครับ
ฮะ
แล้วก็องค์ที่สามพิจิตรเม็ดข้าวเม่า
ฮะ
แล้วก็องค์ที่สี่มหาอุดซึ่งขณะนี้ไม่ได้อยู่ในความครอบครองของผม
ฮะ
อยู่ในความครอบครองของน้องชาย
ฮะ
ครับก็เอาไว้โอกาส เอาไว้โอกาสค่อยๆค่อยๆเรียนถามแล้วกัน
ครับ
คืนนี้ขอเล่าให้ฟังก่อนเป็นเรื่องที่ลูกสาวได้ไปพบมาเขาเป็นนักเรียนมซึ่งสนมากในขณะนั้น
ครับ
นี่จะให้ลุกขึ้นมาเล่าก็ปากคอสั่นนะเล่าไม่ถูก
<chuckles>
โตป่านนี้แล้วก็ยังเล่าไม่ถูกครับ
ฮะ
ยังกลัวอยู่เลย ผมเล่าแทนกันแล้วกันนะครับ
ครับผม
เขาเล่าให้ฟังในวันรุ่งขึ้นนี่เขาไปพบเหตุการณ์ในคืนนั้นมาแล้ว เขา เส้นทางเขาเรียนอยู่โรงเรียนซึ่งเรียกว่าโรงเรียนหลวงแล้วกันนะครับ
ฮะ
ฝั่งตรงข้ามฝั่งคลองเป็นโรงเรียนราษฎร์
ฮะ
สถานที่ตั้งที่เกิดเหตุจะเป็นสวนฝรั่ง
ครับ
สวนฝรั่งที่งามอ่ะลูกดกน่ารับประทานมาก
ฮะ
เขาเป็นนักเรียนที่เก๋ชอบพาเพื่อนหนีโรงเรียนไปตลาด
ฮะ
ตลาดอำเภอหนึ่ง เดินผ่านสวนฝรั่งทีไรก็อยากจะกินฝรั่ง ปรึกษากันเจียวจ้าวไปหมด ไอ้บางจะเข้าไปเด็ดกินนะกลัวคนลุงเจ้าของสวนตีเอา
ฮะ
เกิดความคิดไม่สู้ดี งั้นเรามาขโมยกันไหมตอนกลางคืน
อืม
คืนนั้นเป็นคืนสามสิบเอ็ดธันวาคม ประมาณสองห้าสามหกหรือสองห้าสามห้า
ฮะ
เขาทำทีเป็นไปเที่ยวหน้าอำเภอกัน ไปเที่ยวงานประจำอำเภอปีใหม่
ฮะ
เที่ยวกันพอเป็นพิธีนะครับ พอถึงสี่ทุ่มเป๊ะเอาเหรอเสียงคนในกลุ่มบอกว่าเอาเหรอเอา ในกลุ่มนั้นมีนักเรียนชายสองคนมีนักเรียนหญิงสี่คน
ฮะ
สมคบกันนะ
ฮะ
พายเรือสำปั้น ออกจากหน้าอำเภอย้อนน้ำพายย้อนน้ำขึ้นไป เข้าไปในปากคลอง ซึ่งเป็นที่ตั้งของโรงเรียนราษฎร์
ฮะ
ผูกโซ่ไว้ท่าเรือ นักเรียนชายเป็น มีหัวโจกอยู่สองคน วางแผน พวกแกขึ้นไปสี่คนแค่นี้สี่คนก็เหลือเฟือแล้วเก็บฝรั่งให้เต็มปี๊บ
อา
ฉันจะรอดูเฝ้าเรือ
อา
เอ่อลูกผมเป็นคนถือปี๊บฮะ
ฮะ
ปี๊บนั้นมันมีระบุชื่อโรงเรียนแล้วก็บอกว่าชั้นม ห้า เป็นคนที่ไม่ต้องเก็บอ่ะเป็นคนเคยเคยรับฝรั่งจากเพื่อน
ฮะ
สี่คนเดินกันมาไปในความมืด สมัยนั้นยังไม่มีไฟฟ้า
ฮะ
เสียงลมหนาวหนาวจัด พั ยอดสนเสียงหวิวหวิว
ฮะ
และมองดูแล้วเหมือนกับใครคนหนึ่งเหมือนใครหลายคนฝักมือเรียก
ฮะ
คืนนั้นเด็กสี่คนไม่กลัวอยากจะกินฝรั่ง
อืม
เดินผ่านไปตรงถนนรูปตัวที ถ้าเลี้ยวขวาก็เป็นเส้นทางที่จะไปสวนฝรั่ง
ฮะ
ผ่านศาลศาลหนึ่ง ซึ่งชาวบ้านเขาเรียกว่าศาลเจ้าพ่อเสือ
ฮะ
จากนั้นอีกสองสามเก้าเลี้ยวซ้ายเข้าสวนฝรั่ง เดินเรียงแถวเข้าไปบนท้องร่อง
ฮะ
คนที่หนึ่งชื่อเอก็แล้วกันนะครับ
ฮะ
คนที่สองชื่อบีและคนที่สามลูกสาวผม
ฮะ
คนที่สี่ก็ชื่อดี เขาได้เห็นในความมืดลูบๆว่า เอกับบีเนี่ยยื่นมือเป็นเด็ดฝรั่งลูกที่หมายตา
ฮะ
พอในทันทีนั้นทั้งคู่ร้องวีดอย่างสุดขีดด้วยความตกใจกลัว
ฮะ
ปล่อยฝรั่งหลุด หันหลังกลับ ลูกสาวผมตกใจทิ้งปี๊บ
ฮะ
หันหลังกลับ คนคนคนดีคนที่สี่หันหลังกลับ วิ่งหนีไม่กี่ชีวิตออกจากท้องร่องสวน
ฮะ
เลี้ยวขวาออกเส้นทางนอกสวน ลูกสาวผมแซงเข้าไปลำดับที่หนึ่งปกติกระตุ้งกระเตี้ยม
ฮะ
วิ่งไม่เก่งแต่มาคืนนั้นเขาวิ่งเร็วเป็นพิเศษ
ฮะ
ก็กลายเป็นวิ่งนำหน้าเพื่อน วิ่งจูดออกมาตรงทางรูปตัวที
ฮะ
ถ้าเลี้ยวซ้ายไปลงเรือ
ฮะ
เขาบอกว่าไม่ดีแน่ ถ้าไปถึงเรือเนี่ยไอ้ตัวอะไรที่มันไล่กวดมาเขาบอกว่าไอ้ตัวนั้นมันไล่กวด
อืม
เขาบอกถ้าไปถึงเรือ ไม่มีเวลาแน่จะบอกเพื่อจะบอกพวกว่าเฮ้ยแก้โซ่ออกเรือไม่ทัน
อืม
ถ้าสี่คนโดดลงเรือแล้วไอ้ตัวนั้นก็โดดลงเรือมาด้วยกันเขาจะมีแต่เขาทั้งหกคนต้องโดดน้ำหนีไม่ดีแน่
อืม
อย่างอย่างนั้นเลยเลี้ยวขวาพาเพื่อนขึ้น ขึ้นถนนครับ
อืม
ตัวทีด้านขวามันเป็นถนน เส้นทางนั้นยาวสิบเอ็ดกิโลเมตร
โอ้อืม
จากอำเภอหนึ่งไปเป็นอำเภอหนึ่งซึ่งอยู่ในจังหวัดอ่างทอง
อืมฮะ
เขาวางแผนอย่างเฉียบพลันเขาบอกคืนนั้นเขาฉลาดเป็นพิเศษ เท่าไหวจากความคิดในฐานะที่เป็นหัวหน้ากลุ่ม
ฮะ
วิ่งเขาเรียกว่าถนนรถขุดนะฮะ วิ่งขึ้นถนนรถขุด เลี้ยวซ้ายลงไปหลังวัดอีกวัดหนึ่งครับ
ฮะ
เขามาเล่าให้ฟังด้วยความสยองใจว่า ไอ้คืนนั้นน่ะ เมื่อคืนนี้ ถ้าไอ้ตัวที่ไล่กวดมามันเป็นผี
ฮะ
เขาก็คิดผิดถนัดที่พาเพื่อน วิ่งหนีผีไปหาผี
โอ้
ก็ทางเดินเข้าหลังวัดนั้นมันป่าช้า
โอ้
ห่างไปยี่สิบเมตรเท่านั้นเอง
ฮะ
เห็นเมรุตั้งอยู่ลูกๆแต่ความที่เขากลัวไอ้ตัวที่ไล่มานะ และไม่มีใครรู้หลังไปดูว่ามันไล่มา กระชั้นชิดหรือไม่
อะฮะ
เขาวิ่งหนี ไปตามตามถนนคอนกรีตยาวเหยียดมีต้นมะพร้าวขึ้นสองข้างทาง เขารู้สึกเหมือนไอ้ต้นมะพร้าวมันบุกเรียก
ฮะ
ลมพัดหนาวเย็น เสียงหวีดหวิว ผ่านหน้าโรงเรียนโรงเรียนหนึ่งโรงเรียนประชาบาล
ฮะ
วิ่งขึ้นข้ามสะพานโค้งข้ามคลอง ตั้งใจว่าคิดอย่างเร็วว่าจะวิ่งไปแนวตามโค้งวิ่งไปตามแนวโค้งของกอไผ่
ฮะ
เพื่อที่จะกลับเข้าโรงเรียนหลวงตัวเอง
ครับ
เลยได้โผล่ไปถึงอีกฟากคลองหนึ่งเรียกเพื่อนให้ออกมารับ แต่ พอลงไปถึงเชิงสะพานโค้งฝั่งตรงข้ามที่จะไปโรงเรียนหลวง เบรกพลืด เหลียวหันกลับมาเพื่อน เพื่อนบอกหยุดทำไม ทุกคนหน้าซีดขาวในความมืด
ครับ
เขาบอกว่าไปอีกไม่ได้แล้ว ทำไมเหรอ มีสิ่งที่น่ากลัวยิ่งกว่าผี อะไรอ่ะ งูเห่า
โอ้
เราทุกคนก็ใส่รองเท้าแตะคืนวิ่งไปเจองูเห่ากัดเรื่องมันจะใหญ่กว่าผี
อ้อ
ทุกคนจนใจมาจนใจอยู่ที่เชิงสะพานฝั่งตรงข้ามหน้าซีดขาว ลูกเล่าให้ฟังว่าหน้าซีดขาว
อืม
ไม่รู้จะทำยังไงดีไอ้ตัวนั้นมันมาหรือยัง
อืม
โชคดีที่ยังมองไม่เห็น ไม่มีเสียงฝีเท้าไล่กวดมา
ครับ
แต่แล้วมีเสียงหนึ่งถามขึ้นในความมืด แล้วปี๊บล่ะ ตอนนั้นเห็นทุกคนสะดุ้งโหยงลูกผมสะดุ้งโหยงตายแล้ว
อ้อ
ปี๊บโยนทิ้งทั้งร่องไป
มันมีชื่อโรงเรียนอยู่
มีชื่อโรงเรียนมีชื่อชั้นม ห้า
ครับ
เรื่องเรื่องแดงขึ้นในวันรุ่งขึ้นแน่นอน คุณลุงเจ้าของสวนต้องเอาปี๊บไปฟ้องครู
อา
ที่ตอนนี้ก็โดนกันไม่รู้ว่าจะจะโดนอะไรกันบ้าง ตอนนี้เกิดความทุกข์อย่างใหม่ จากจากผีมาเรื่องงูเห่าและเรื่องปี๊บ
ครับ
ทำไงกันดี ทุกคนเนี่ยอับจน ลูกผมก็ออกคิดถึงทำเคยเอางี้แล้วกันนะ คนยืมเรือวัดนี้ พายล่องตามน้ำไป ไปหาพวกเราที่จอดรออยู่
ครับ
แล้วก็ค่อยจากจงเรือลำนี้มาคืน แล้วออกจากปากคลองอีกด้านหนึ่งจะกลับไปด้านเก่า ก็ตกลงเอา เอางั้นก็เอา ก็ทันทีที่จะเดินข้ามสะพานกลับไป ที่หน้าศาลาหน้าวัด ได้ที่นั้นทันทีนั้นได้ยินเสียงมงมงมง มาในความมืด
อืม
ทุกคนหน้าซีดขาวเฮ้ยมันเลย เสียงกระเส่านะ
อืม
ถ้ามันก็อย่ากลัวเลยนะงูเห่า ก็ เสียงลูกผมบอกว่าเดี๋ยวดูก่อน อาจจะเป็นพวกเราก็ได้
อา
เอ๊ะพวกเรามันไม่มีอะไรตีนี่หว่าเราจำได้ว่าในเรือไม่มีคล้องสักใบ แต่ก็มีเสียงจนได้มงมงมงใกล้เข้ามาได้ยินเสียงว่าเฮ้ยไปไหนกันหมดโว้ย
อา
นะฮะ
ครับ
เสียงในความมืดเราพวกเรามาแล้ว ลูกผมก็อย่าเพิ่งไว้ใจ เคยจำเรื่องเสือสมิงได้ไหมมันปลอมเองอะไรได้หมด
อา
อ่า ก็ยังไม่ไปเอาเป็นว่าตัดสินใจว่าดูกันให้เห็นหน้า ดูกันเห็นชัดถ้ามันผ่านผ่านหน้าโรงเรียนประชาบาลมาแล้ว ถ้าไม่ใช่พวกเรา
อืม
วิ่ง
อืม
งูเห่าก็งูเห่าไม่กลัวกันแล้ว
อืม
นะ ก็ปรากฏว่าที่กายเข้ามาก็เป็นคนจริงๆคือพวกพวกผู้ชายที่รออยู่ที่เรือ
ครับส
เฮ้ยมาทำไมกันนี่วะ ยังไม่มีเสียงตอบ แล้วไหนฝรั่ง เสียงอ่อยๆในกลุ่มบอกว่าไม่ได้หรอก แล้วปี๊บล่ะ ปี๊บอยู่ในสวนลูกผมร้องไห้สะอื้น
อืม
โดนแน่ๆพวกนี้
อืม
คนที่เป็นจ่าฝูงทั้งในชายในชื่อประจักษ์
ครับ
เขาเป็นคนมีความลึกลับอยู่ในตัว บิดาเป็นโหราศาสตร์เป็นโหรแม่นมาก
ฮะ
แล้วก็ถ่ายทอดวิชาไสยศาสตร์มาจากพ่อเขา ดูเขาไม่ตกใจไม่ยินดียินร้าย ไม่รู้สึกตกใจไปกับเรื่องเล่าบอกเล่าจากเพื่อนว่ามีมืออะไรมาแย่งฝรั่ง เขาทำเฉยๆนะ
อา
แล้วก็ถามเพื่อนด้วยเสียงเรียบๆว่าแล้วจะเอาไงกันเนี่ย ลูกผมบอกว่าสิ่งที่กลัวที่สุดคือ ต้องไปตามปี๊บกลับคืนมาให้ได้ฝรั่งไม่เอาแล้ว
อา
ประจักษ์ก็สำทับเพื่อนผมไม่เอาแน่นะ แน่ทุกคนตอบเป็นเสียงเดียวกัน
อา
อ่ะงั้นตามเรามา เขาเดินอาดอาดในความมืดย่างสามขุม ลูกสาวบอกว่า ร่างเขาดูสูงชะลูด กว่าธรรมดา นะแล้วก็เพื่อนอีกคนชื่อประสาทเดินตามมาเป็นคนที่สองแล้วพวกเรานักเรียนหญิงก็เดินตามเขาไปต้อยๆเขาดูเหมือนเขาไม่กลัวอะไรหมดครับ
อืม ฮะ
เขาเดินพาพวกเรานะฮะผ่านถนนรูปตัวทีเข้าไปในสวน
ฮะ
เขาสั่งพวกเรานะเลี้ยวสั่งเราเอาตะปิ้นนะ ห้ามหยิบอะไรเป็นขาดเข้าใจไหม
อา
ฮะ พวกเราก็ยอมรับครับด้วยความยินดี เดินไปถึงตรงนี้ใช่ไหม ลูกสาวพ่อบอกใช่เอาหยิบปิ๊บขึ้นมาแล้วเดินกลับ
อา
ลูกผมก็หยิบปิ๊บมาอย่างว่าง่ายแล้วก็เดินกลับ ก็กลับมาถึงเรือลงเรือ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะฮะ
ฮะ
เสียงพูดในความมืด แหมลูกนี้หยิบมาสักคนละลูกก็จะดีประจักษ์ตวัดแวบเลยฮะ แน่ใจนะไปสิจะพาไปไหม
เออ
นายแน่ใจว่าจะไม่มีมือตัวอะไรมาแย่งนายอีกแล้วนะเอาไหม
อา
จ่อยครับไม่มีใครเอาครับ
อา
ตั้งแต่นั้นมาฮะสวนฝรั่งนั้น ปลอดภัยจากขโมยแม้แต่ในทางความคิด ไม่มีใครคิดจะกล้าก้ำกายอีกเลย
อ้อ แล้วทราบฮะ
แต่ ครับแต่ไอ้มือดำๆนะจนกระทั่งวันนี้เด็กสี่คนก็ยัง มานั่งเจอกันทีไรก็นั่งพูดคุยแล้วมันตัวอะไรกันวะ
เออ
ครับ
สรุปไม่รู้ใช่ไหมครับคุณชัยรัตน์คุณอาชัยรัตน์
เป็นป่า ไม่รู้ครับป่านั้นป่าทึบมากอาจจะมีลิงนะฮะ เอ๊ะลิงอะไรอ่ะลิงกอริลลาหรือมือดำขนยาวๆ
ไม่ลิงมันก็ต้องหนีคนนะฮะ
นี่มันหนีคนนะครับ ลิงอะไรอ่ะแย่งฝรั่งจากมือคน
แล้วค้องมาจากไหนฮะ
ของปรากฏมีจานนะจานทานข้าวมันตกอยู่ในมันอยู่ในเรือแล้วมีตะเกียบ
อ๋อ แต่เพื่อน
นะคนที่ชื่อประจักษ์เป็นโคโจนะเป็นคนตีค้อง
แต่เพื่อนเพื่อนรู้ใช่ไหมฮะว่าเพื่อนสองคนผู้ชายเนี่ยรู้ใช่ไหมได้ยินเสียงว่า สาวสาวทั้งสี่วิ่งกระเจิง
ไม่รู้ครับไม่รู้
แล้วเขาเดินไปตามได้ยังไงอ่ะ
ไม่รู้ว่าวิ่งหนี เขาเห็นนานนักหายไปอ่ะเขาก็ขึ้นมาตาม
อ๋อ
ขึ้นมาตามแต่ประจักษ์เนี่ยเป็นคนที่มีมีมีชาว
ฮะ
เวลาเดินทางไกลลูกเสือด้วยกันทีไรเขาจะอยู่ข้างหน้าทุกที นะลูกสาวเล่านะครับ
อืม
เขาเขานึกรู้เดี๋ยวว่าไอ้ไอ้สี่คนนี้มันจะต้องหนีลงวัดวัดใหม่วัดอ้อประทานโทษทางปาก <laughs>
ครับ
เขาจะต้องหนีมาที่วัดนี้แน่นอนแล้วมันจะต้องคิด เดินย้อนกลับไปหาโรงเรียนหลวงแน่นอนเขาตามมาถูก
อา
เนี่ยเรื่องก็มีเท่านี้ครับแต่ก็ทั้งบัดนี้ครับ
อ้อ
เขานั่งคุยก็เจอหน้ากันทีไรเขาจะจ่อยทุกทีเลยตัวอะไรอ่ะ
อืม
แต่ว่าทั้งทุกคนมีครอบครัวมาแล้ว
ครับ
ยังยังเป็นเด็กเลยผมนั่งรอจะตาย
ประทานโทษครับ คุณอาชัยรัตน์ เอ่อ เกษียณแล้วใช่ไหมครับ เกษียณแล้วล่ะ
ผมอายุเจ็ดสิบปี
ใช่ครับ เอ่อเดิม
ครับ
เดิมทำ ทำอะไรครับเนี่ย?
เอ่อเป็นช่างเพชรพลอย
ช่างเพชรพลอย
ไปอยู่ซาอุดิอาระเบียมาสิบห้าปี
เอ่อ เพื่อน ๆ ลูกหลานเนี่ย พูดเหมือนกันหมดเลยครับว่า แหม่ เหมือนได้ฟังนิทานยุคอดีตเลย น้ำ
โมทนาสาธุนะครับขอให้ลูกหลานทุกท่านจงมีสุขภาพดี
สาธุ คือคือด้วยน้ำเสียง
ครับ
คือที่ผมเรียกคุณอาเนี่ยครับเพื่อน ๆ เพราะว่าคุณอาชัยรัตน์อายุ เจ็ดสิบสี่ แล้ว
ครับเกิดปีสองสี่แปดเจ็ด
นะครับ
ครับ
แล้วตอนนี้อยู่ที่ ที่อยุธยาหรือเปล่าครับ หรืออยู่ที่ไหน?
ก็อยู่อยู่กรุงเทพฮะอยู่เมืองกลุ่มครับ
อ๋อ อยู่เนี่ย ผมเดานะว่า
ไม่เคยเล่าเรื่องกับคุณป๋องสองครั้ง
อ๋อ ครับ
เรื่องแรกนะฮะสัปเหร่อรับประทานเนื้อสดนะ
โอ๊ย น่ากลัว
เรื่องจริงที่ผมเห็นมาเอง
โอ้
และเรื่องสองเหตุเกิดที่ริมบึงกลุ่มเมื่อหลายปีที่แล้วมา
ครับ
เขาหายไปไหน
อ้อ
ก็มีอยู่สองเรื่องแค่นั้นเอง
ผมเดาว่านะ ในสวนนั้นน่ะ
ครับ
เขาต้องผูกพยนต์ไว้
เข้าใจว่า
ต้อง
อาจจะเป็นอะไรผมก็เดาไม่ถูกครับ
ต้องผูกพยนต์ไว้ สายอยุธยาเนี่ย พยนต์เยอะเหมือนกัน
คุณลุงเจ้าของศูนย์ท่านเป็นคนใจดีมีศีลธรรมไม่ดุใครหมดอ่ะ ไม่เคยดุเด็กแต่ว่าเด็กก็ไม่กล้าเข้าไปขโมยฝรั่ง
ฮะ ก็คือผูกไว้แล้วก็บอกว่า คอยดูแลไม่ต้องไปทำอะไรเขา ก็นิด ๆ หน่อย ๆ นั่นแหละ
ครับ
นะครับ เออ
ผมถามเด็ก เอ กับเด็ก บี ว่าแล้วไอ้มือที่ว่ามันถูกมือเธอไหม
อืม
ถูกครับสัมผัสได้ครับ
โอ้
ครับ
โอ้โฮ
เด็กสี่คนนี้ยังอยู่อายุใกล้ๆสี่สิบแล้วยังไม่เท่าไหร่
นะครับ <chuckles> เอ๊ะ ยังเป็นเด็กอยู่ใช่ไหมครับ?
ครับ
<chuckles>
ซน
เออ โอ้ เด็ดขาดจริง ๆ ตัวอะไรก็ไม่รู้นะครับ
ครับเป็นปริศนา
ฟัง ฟังแล้ว ฟังแล้วเพลิน เหมือน เหมือนผมฟังนิยายสมัยเด็ก ๆ คือ คือด้วยน้ำเสียง จังหวะ แล้วก็คำขยาย คำขยายต่าง ๆ ฟังดูเพลินดีจังเลยนะครับ
ครับสำหรับผมความน่ากลัวอยู่ตรงที่ว่าหนีข้ามคลองมาแล้ว
เจองูเห่า
จะวิ่งต่อต่อไปอีกไม่ได้เจอโกงู
อ้อ อ้อ
หน้าซีดขาวในความมืดอากาศก็เย็นเยียบ
มัน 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 ก็ควรกลัวนะ
ครับ
งูเห่าอะ เออ
ครับ
โอ้
ลูกผมก็พอดีพอจะมีชาวอ่ะถ้าวิ่งไปเกิดโดนงูกัดแล้วเรื่องมันจะใหญ่กว่านี้ที
ครับ เอ๊ยโอ้โฮ ใหญ่เลยครับ
ครับ
ใหญ่เลยนะครับ
และพอมาอีกทีเรื่องปี๊บที่ถูกประจานความผิดในวันรุ่งขึ้น
เออ แล้วทำไมเอาปี๊บโรงเรียนมาล่ะ
กะเอาปี๊บไปไปเก็บฝรั่งครับ
เออ ขนฝรั่งอะนะ
คิดการใหญ่
อืม
ครับแค่ถุงใบเดียวไม่พอเอาปี๊บเลย
เออ
คิดการใหญ่
คือ คือ ต้องบอกคุณผู้ฟังก่อน หลับตานึกภาพย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า โดยประมาณนะ
ฮะ ฝรั่งที่อร่อยสมัยนั้นคือฝรั่งจีนไม่ใช่ฝรั่งเวียดนามเหมือนสมัยนี้
ใช่ไหม มันมันมัน
ฮะรสเข้ม
มันผ่านยุคของฝรั่งเวียดนามลูกใหญ่ ๆ
ก่อนฝรั่งเวียดนาม
แล้วเข้า อ่า แล้วเข้าสู่ยุคของฝรั่งอีกพันธุ์หนึ่ง ซึ่งมันจะลูกใหญ่
ครับ
อา
และไม่อร่อยเนื้อจะจืดแต่นี่ฝรั่งจีนเนื้อหวานอมเปรี้ยวอร่อยมากกรอบมาก
อา อา ของใหม่ไง แหม
ครับ
อืม โอเค ๆ สนุกมาก ขอบคุณคุณอาชัยรัตน์ครับ
ครับ วันนี้ผมจะเรียนถามจะเอาการเรียนถามเรื่องเรื่องกำแพงเขย่ง
ครับ
พระร่วงรังปืนลายผ้าครับ
ครับ
ซึ่งตอนนี้น้องชายผมเป็นผู้ครอบครองอยู่
ครับ
ครับ
ถามว่า
ก็ความเป็นมารีวิวทั่วๆไป general talk general review แบบที่ว่าเท่าที่ทักษะของคุณออสนะครับ
โอ้โฮ
ก็ออกอากาศไปออกอากาศเป็น general talk ก็ได้เพื่อเป็นความรู้ของท่านอื่นที่ที่อาจจะได้เป็นผู้ครอบครองไว้อะ
<chuckles> ได้ครับ
เพราะผมมีความรู้เรื่องพระรุ่นเก่าเรื่องนางพิมพ์เนี่ยนางพญาหรือว่าพระร่วงลางปืนกำแพงเขย่งอะไรเนี่ยพิจิตรแม่ข้าวเม่าเนี่ย
ครับ
แต่ว่าเกจิอาจารย์อย่างอาจารย์ใหม่ๆนี่ผมไม่รู้จักเลย
อย่างงี้
เพราะผมไม่ใช่นักเรียนพระ
คงต้องไปบ้านคุณอาแล้วล่ะครับผมอะ <laughs>
โอ้ ปลุปลุพระอยู่อยุธยา
โอ้ ไม่เป็นไรครับ ให้คุณอาพาไป
ครับ ครับ
<chuckles> โอเค เอาไว้มีโอกาสเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะครับ
ยินดีครับ ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ครับผม สวัสดีครับ